สวัสดีครับ พีเพนะครับผม พีเพจะมาแกะกล่องนะครับผมกับเจ้าตัว Oppo A ห้า ห้า จี ซึ่งพีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องที่สองแล้วนะครับผมกับตัวนี้มือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มจาก Oppo ซึ่งพีทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับหรือที่ตะกร้าสินค้านะครับปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับมาดูว่าในการแกะกล่องครั้งที่สองที่พี่ทำการสั่งมาเป็นสองเครื่องมาดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างพี่ขอแกะกล่องนะครับซึ่งพี่ทำการรับมาสดๆร้อนผมพี่จะขอแนบลิงก์นะผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับหรือที่ตะกร้าสินค้าปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ หรือบางครั้งนะครับราคาอาจจะขึ้นนะครับหรือว่าบางครั้งนะครับราคาอาจจะลงแนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดนะครับแล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปดำแอปส้มหรือแอปฟ้าหรือที่ตะกร้าสินค้านะครับปลอดภัยแน่นอนมาดูว่าในการแกะกล่องของเจ้าตัว Oppo A ห้า ห้า จี จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่พี่ขอแกะให้ดูเลยว่าพี่ทำการซื้อมาด้วยเงินของพี่ทุกบาทนะครับนี่มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมของตัวนี้นะครับ นี่ สเปคบอกเลยว่าให้มาจะเต็มมากแค่ ซี พี ยู ถือว่าคุ้มแล้วให้มาเป็น ซี พี ยู จากค่าย MediaTek ผมให้มาคือ Helio นะครับไม่ใช่นะครับผมก็คือเป็นค่ายที่เป็นตัว ซี พี ยู Dimensity หกสามศูนย์ ซึ่งจะมีความเร็วความแรงมากกว่าตัว Helio จากค่าย MediaTek นะครับถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับอันนี้คือรุ่นแรมสี่กิกนะครับบวกเพิ่มสี่กิกกับความจุหกสิบสี่ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อมาเป็นสีขาวนะครับก็คือสีเดิมนะครับนี่เขียนว่า Oppo A ห้า ห้า จี อันนี้คือภายนอกกล่องของตัวเครื่องนะครับนี่อันนี้คือการดีไซน์นะครับก็ถือว่าตัวกล่องก็ดีไซน์ตามแบบ Oppo นะครับนี่เขียนว่าตัวนี้สามารถกันฝุ่นกันน้ำได้ที่ ไอ พี หกห้า แล้วก็สามารถ support ในการป้องกันการตกกระแทกซึ่งผ่านการรองรับจากมาตรฐานของ Oppo แล้วแล้วก็แบตให้มา หกพัน มิลลิแอมป์พร้อมด้วย Super Volt Charge ให้มาสูงถึง สิบห้า วัตต์ผมจะให้เรามากับหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ผมจะให้เรามากับหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับอันนี้คือภายนอกกล่องครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับอันนี้คือตัวที่เป็นแบบเดี๋ยวผมหน่วยความจุนะครับผมของนี้แล้วก็มีโลโก้ของเครื่องศูนย์ Thai นะครับให้เรามานะครับนี่ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้นะครับพีทำการแกะกล่องให้ดูแล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะผมตัวนี้ครับซึ่งสำหรับใครที่สนใจตัวนี้ต่อจากพีก็ทักมาที่แฟนเพจนะครับโพ PrePlay นะผม Official ได้ใต้คลิปนี้นะครับ นี่มาดูว่าตัวเครื่องเป็นอย่างไรนะครับผมของสีขาวกับตัว Oppo A ห้า ห้า จี จะราคาเต็มคือประมาณเกือบ ห้าพัน นะครับผมตอนนี้โปรโมชั่นลดเยอะจริง ซึ่งพีกดมามา rate สามพัน นะครับนี่อันนี้คือตัวเคสนะผมที่ให้เรามาแบบเดิมเลย คือเป็นเคสใสที่โชว์ body เครื่องออกมาได้อย่างสวยสดงามจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมกับตัวเคสใสที่ให้เรามานะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ ซึ่งหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่ทำการสั่งซื้อมาจริงไหม ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อมาจริง สอง เครื่องนะครับผมตัวนี้นะครับบอกเลยว่าพี่รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งเลยในการแกะกล่องกับมือถืองบ rate สามพัน แต่ support ขึ้น ห้าจี นะผมตัวนี้ให้เรามานะครับ นี่ อันนี้คืออุปกรณ์ในกล่องให้เรามา ก็จะมีตัวเดี๋ยวผมเป็นตัวเข็มจิ้มซิม แล้วก็จะมีหัวชาร์จให้เรา ซึ่งหัวชาร์จก็ support เป็นแบบตัว SuperVOOC เลยคือ สี่สิบห้า วัตต์ให้เรามาก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรนะผมกับตัว fast charge แล้วก็มีนะผมสายชาร์จให้เรามา Type A to C ผมให้เรามาเรียบร้อย ซึ่งถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับ ตัวนี้ซึ่งพีชอบในการดีไซน์ของตัวเคสมาก ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบตัวเคสจริงครับ รู้สึกตื่นเต้นมากกับการแกะกล่องครั้งนี้นะครับ มาดูว่าตัวเครื่องเป็นอย่างไรบ้างสำหรับตัวนี้ผมนี่ครับ อันนี้ก็จะมีตัวนี้ผมพี่ผมจะขอลอกตัวนี้ออกเลยนะครับ ตัวเครื่องผมหลังจากลอกสติกเกอร์ด้านหลังออกจะเป็นไงผมนี่ครับปึ๊บ เออนี่ครับผมมีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ ซึ่งพีรู้สึกว่าพีชอบกับตัว body มาก ตั้งแต่บริเวณด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ลงมาด้านล่างถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรในการออกแบบของตัว body ถือว่ามีความสวยงามจริงครับ พี่ผมจะขอเปิดตัวเครื่องไว้เลยนะครับ กดปุ่มที่ power ค้างไว้ผมตัวเครื่องก็สั่นหนึ่งครั้งนะครับนี่ อันนี้คือปุ่ม power สามารถทำการสแกนมือที่ปุ่ม power ผมด้วยถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับ แล้วก็มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงผมให้เรามาผมอันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับ พร้อมด้วยกล้องหลังให้มา ห้าสิบ ล้าน มี เอ ไอ Camera จากตัว Oppo แล้วก็กล้องหน้าให้มา แปด ล้าน แต่สามารถถ่ายที่ความคมชัดสูงถึง สามพันพิกเซลได้ถือว่ากล้องหน้าให้มาเพียงพอจริงครับ มาดูว่าตัว body น้ำหนักจริงเท่าไหร่ผม พี่ผมจะขอทำการชั่งให้ดูเลยว่าน้ำหนักของตัวนี้น้ำหนักจริงเท่าไหร่นะครับ นี่ อยู่ที่ผม หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัม คือไม่เกินแบบ สองร้อย กรัมอ่ะถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมพีชอบในการดีไซน์ของตัวเครื่องจริง มีความสวยงามในการออกแบบพอสมควรเลยนะครับ นี่พี่ผมจะพร้อมการ set up ตัวเครื่องเลยนะครับเดี๋ยวผมหลังจากพี่ทำการตั้งค่าตัวเครื่องเสร็จครับ บอกเลยว่าหน้าจอสีสันมีความสวยงามจริงครับ เก็บ detail ของหน้าจอได้อย่างลงตัวมาก แล้วก็กล้องหน้าแบบเจาะรู หน้าจอให้มาผม หกจุดหกเจ็ด นิ้ว refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์หน้าจอสู้แสงคือ หนึ่งพัน nit กับความคมชัดตัวนี้ให้มา เอช ดี พลัส ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับ แล้วก็สามารถ support ผ่าน Wi-Fi สี่และ Wi-Fi ห้า ตัวนี้สามารถทำการเชื่อมต่อได้พี่ขอ Connect ตัว Wi-Fi เลยนะครับ เดี๋ยวผมหลังจากพี่ทำการ Connect ก็ถือว่ามีความรวดเร็วจริงครับ แล้วก็เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ง่ายผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชันห้า แล้วผมตัวนี้สามารถปรับตัวเสียงผมเป็นตัว Big Ultra Volume มาถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ในการปรับเสียง แล้วก็แอปตัวนี้สามารถค้นแอปพลิเคชันได้เพราะว่าเป็นตัว Android สิบห้า หรือว่า Color โอ เอส นะครับผมตัวนี้ สิบห้า ให้เรามาเรียบร้อยแล้วก็ทำการอัปเดต patch ถือว่าตัว Oppo อัปเดต patch ง่ายจริงนะครับผมตัวนี้ แล้วก็พีชอบฟังก์ชันในการตั้งค่าของตัวนี้มาก สามารถทำการใช้งานในการแบ่งหน้าจอแล้วก็ใช้งาน Multi Window ซึ่งบอกเลยว่าใช้งานง่ายจริงเพราะเป็นตัว Android สิบห้า เวอร์ชันเต็มผมตัวนี้ให้เรามานะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เพียบพร้อมจริงครับ touch กดมีความ smooth มาก อันนี้ขอชื่นชมกับตัวหน้าจอ แล้วก็หน้าจอสามารถทำการตั้งค่าตัวอัตรา refresh ของหน้าจอ เดี๋ยวผมจากเดิมก็เป็นปรับเป็นเนี่ยผม หกสิบ เฮิร์ตซ์ได้หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ได้ว่าปรับเป็นอัตโนมัติ ตัวนี้ก็สามารถทำการตั้งค่าในการปรับได้ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรนะครับผมสำหรับตัวนี้ในการตั้งค่าผมสำหรับ refresh นะครับนี่ถือว่าดีอ่ะแบตให้มาก็เยอะจริง หกพัน มิลลิแอมป์ตัวนี้เนาะถือว่าดูดีดูน่าใช้งานจริงครับ เพราะว่าพีก็แกะกล่องมาก็รู้สึกว่าตัวนี้มุมมองพีนะ ยังไงก็ดูน่าใช้งานจริง ตัวกล้องผมให้มาสับพีนะถือว่ากล้องก็คุณสมบัติถือว่าเพียบพร้อมจริงครับเดี๋ยวผมสักครู่พีไปลองกล้องมารู้สึกว่ากล้องสีสันดีมากครับ ซึ่งเก็บ detail ของตัวกล้องออกมาได้อย่างลงตัวมากครับ มีโหมด Pro ผมตัวกล้องปรับค่า ไอ เอส โอ หรือว่าค่า Speed Shutter ค่ารูรับแสงหรือว่าโฟกัสทุกอย่างปรับได้เวลาเวลาก็ปรับได้ผมให้เรามานี่ครับวิดีโอก็พันแปดสิบ พี ผม สามสิบ เฟรม นี่ทำหน้าชัดหลังเบลอได้ ซึ่งหมวดของกล้องก็มีให้เราเยอะแยะมากมาย อันนี้พี่ขอชื่นชมกับฟังก์ชันของตัว Oppo A ห้า ห้า จี นะครับนี่ถ่ายรูปออกมาสีสันถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริง ซึ่งพี่ชอบตัวกล้องหน้ามาก กล้องหน้าสามารถทำการถ่ายสูงสุดที่ความคมชัดตรงนี้ได้ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับนี่ อันนี้พี่ทำการถ่ายที่ความคมชัดของกล้องหน้าได้สูงคือสามสิบพิกเซลถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงสำหรับตัวกล้องนะถือว่าดูดีครับผมสำหรับตัวนี้กับงบ rate สามพัน ถือว่าตัวกล้องก็คุ้มแหละตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าให้เรามาก็ถือว่า work จริงครับ มาดูว่าตัวนี้ช่องใส่ซิมเป็นอย่างไรบ้าง สามารถ support ในการใส่ซิมแบบไหนนะครับนี่ ซึ่งเป็นตัวเครื่อง สอง ซิม support เครื่องจริงแล้วก็ช่อง สอง สามารถทำการเพิ่ม micro SD card ได้ หรือว่าใส่ตัวซิมได้ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับผมสำหรับตัวช่องใส่ซิมนะครับนี่ถือว่าดูดีมากแล้วก็ดูน่าใช้งานมากในปี สองพันยี่สิบห้า กับ Oppo A ห้า ห้า จี ตัวนี้นะครับสำหรับลำโพงหนึ่งตัวสามารถปรับเป็น Big Ultra Volume ได้ผมตอนนี้มาดูว่าเสียงจะเป็นอย่างไร
When you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can Still go. I never answer to no, man, I still go.
ถือว่าลำโพงหนึ่งตัวเสียงก็เสียงดังฟังชัดผมแน่นอนตัวนี้เนาะบอกเลยว่าพีชอบมากกับตัวลำโพงแล้วก็หน้าจอผมสีสันถือว่าสู้แสงดีมาก ตัวนี้ก็เป็น แอล หนึ่ง นะผม support Netflix ให้เราเรียบร้อย ถือว่า support สูงสุดเลย สามารถรับชมได้สบายสับ ซี พี ยู Dimensity ผมตัวนี้ หกสามศูนย์นะผม Octa Core พีรู้สึกว่าเล่นเกมปรับสูงสุดทุกเกมบอกเลยว่าสบายหายห่วงเช่นเกม อาร์ โอ วี เนี่ยเปิดสูงสุดก็เปิด หกสิบ เฟรม ก็ถือว่าสบาย Genshin Impact ปรับต่ำๆกลางๆ ก็ถือว่าสบายหายห่วง ซึ่งพีใช้งานมารู้สึกประทับใจมากกับตัว Oppo เอ ห้า นะครับผม ห้าจี นี้ แล้วก็เคสให้มาถือว่าในการใส่ก็โชว์ body เครื่องออกมามีความสวยงามจริงครับ พี่รู้สึกว่าพี่ชอบตัวเคสมาก เป็นดีไซน์ที่มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ ซึ่งเป็นการแกะกล่องที่พี่รู้สึกว่าประทับใจจริงกับตัวนี้ผม ซึ่งพี่จะขอจบคลิปนะครับ เพียงเท่านี้ อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์พิกัดในการสั่งซื้อแอปดำหรือแอปฟ้าหรือว่าแอปส้มใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ